สวัสดีครับพบกับช่อง Elephant Thailand ครับ วันนี้มีแขกมาเยี่ยมที่บ้านเยอะแยะเลย หญิงก็ตื่นเต้นนะคะ เจอผู้บ่าวหน้าตาเหมือนพี่บัวเลย ใช่ไหมลูก
ครับอาทิตย์ แต่มันอยู่มันอ้วนวะ
หัวเป็นเบิดเลย
จะเป็นสีแรกนะอยู่ต้องดูนะ
อ๋อเคยอยู่นงนุชมาก่อนเหรอ
ใช่เขาเพิ่งเอามาอยู่บ้านเองไม่กี่ปีเนี่ย
มันมาต้องทำหอปีเลย
หนานะดูหนัง
หญิงหญิงหญิ
หญิงย่าหญิงแหม
ง <laughs>
หญิงจะเท่าเลยนะแต่ความจริงถ้าอ้วนก็สูงกว่าหญิง
เดี๋ยวก็อ้วน
เอาดูขาดูขาดูขาเตะละเตะละ
อย่ายิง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  แอบเตะเขาอีกตัวแสบอะเราอะ
เออ สะกิดสะกิดหน่อยลูกสะกิดหน่อย
ใส่ใช่ไหม ชื่นใจชื่นใจ พี่เคยมีผมมาด้วย ใจนะเนาะ
นะครับ
เนาะเนาะ
นี่นะคะ
นาโนน่ารักมากเลยนะ
น้องขุนนี่แบบ
คุณทอง
กินอย่างเดียวเลยเรา
เริ่มส่งค่ะช่วงนี้เป็นช่วงกิน
ตะมุตะมิมากเลย
ใส่
จับได้ไหมเนี่ย
อะไรนะ
จับได้ปะคะ
จับได้ค่ะ
อ๋อ ขอจับแก้มหน่อย กินแก้มป่องมากเลย
คือนาโน มาจับ
กินแก้มป่องมากเลย
ดูเปาไม่ใช่เปาน้องใส่ร้านยืนอะไรแบบนั้นดูทำไปยืน ขุนทองอยากมานั่งเล่นมาไกลหูหิวค่ะ นาโนกับอุ้มกินข้าวเจ้าเดียวกันค่ะหมู
บรรยากาศ มาเยี่ยม
นาโนอุ้มกินเจ้าเดียวอ๋อ
มาเล่นด้วย
อ้วนมากเลยนะคะก็น่ารักมาก อยากเอาไปนอนกอดอ่ะ เก่งมากพี่บัวก็หล่อมากค่ะ นาโนก็น่ารักมากค่ะ พี่ขุนไม่กล้าเข้ามาเลยค่ะพี่ขุนเจอตัวจริงหล่อไหมคะหล่อมากเลยค่ะตัวจริงหล่อมาก
ดูสองหนุ่ม สองหนุ่ม สองหนุ่มยืนดมเท้า
ตัวดีค่ะ อุ้มคุณอ้วนค่ะค่ะแวะไปหาหนูได้นะคะ
ทำไมน้องกินแซ่บแท้ลูก
อุ้ย สวัสดีค่ะ
ฮะ
พี่บัวบอกสายลมมากอดนาโนให้พี่หน่อย
ฮะน้อง
แต่ร้านดูเกรงใจพี่บัวก็พี่บัวมาถึงพี่บัว
ทำไมน้องกินแซ่บจังเลยลูก
ว้าผู้ผาผู้ผาผู้ผาไม่ได้ลูก ดูผู้ผา ผู้ผาอย่า ผู้ผากอดเลยค่ะ
ขอชื่นแล้ว สงสัย
น้องนาโน
ใส่รักชื่นแล้ว
โตช้าแน่นในโตไวคง โตครับตามตำราอ๋อผู้ผาใจเย็นลูก เพื่อนสำคัญทุกคนค่ะ
เฮ้ย
นาโนขาหลังไวมากเอ้ยดูขาดูขาโชว์ขาห้า
เฮ้ย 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 ภูผา เสือ ภูผาจะไอ้นี่แล้ว จริงปิกาจูออกมาแล้ว
ภูผาสาวผู้ไทยเด้อ หนุ่มน้อยนาโน
ปีนบอกว่าให้ไปอยู่ในคอกไปชื่อ
อย่านะผู้ผาเท้าหลังนางเร็วมากจริงหน่อยนะ ผู้ผาใจเย็นครับ
พี่น้องกัน
เซ็งเซ็ง
ไล่เรียกว่า
<laughs> เดี๋ยว
จ้า ภูผาตกของนอนนี่ได้ไหมภูผา
เซ็ง
ที่เราเลย
เซ็ง เออทำยังไงดี
ตัวโตกว่า
ไม่
โอ้
หนูหิวอะไรลูกนั่นไงย่า
ย่าอยู่นี่ลูก
หอมอะไรไหมหอมอะไรมันก็หอมอะไรอะ นาโนเรียบร้อยค่ะจริงๆไก่นะคะ
อุ้ย รักกันแล้ว เขารักกันแล้ว
หนูกินแต่ยอดมันอ่ะพอยอดมันหมดมันก็ไม่กินต่อแล้ว
เฮ้ย ชื่นมีความไปจับอีกนะ <laughs> ดูสาวชื่น ชื่นว่าโอ้ สองทางเลือกไม่ถูก ใครจะ อะไรนะมันร้องว่าไงนะ ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร <laughs> ชื่อเป็นวันทองว่าเนี่ยลูก โอ้เอากรีดอะไรกัน คือคักใหญ่เลย
สาวสาวอะไรแบบ อะไรแล้วขุนทองลูกขุนทอง ขุนทองสนใจสาวไหมลูกอย่า
น้องเขาจะขึ้นอย่างเดียวเลย
เดินไปหน่อยเดียวเอง ไปช่วยกันขายก๋วยเตี๋ยวไปลูก ไปไม่ได้แล้วเอาเรียนตามลำดับมาเล็กไปใหญ่ ไปไม่ได้แล้วค่ะ ไปไหมเรียงลำดับเล็กไปใหญ่เอาพี่ผามาไปไม่ได้แล้วค่ะ พี่ผาติดสาวเดี๋ยวสาวจะไปขายก๋วยเตี๋ยว เอาเราพี่ผาแล้ว
ตัวเองไม่ใช่ชื่นเป็นสัตว์เหรอภูผาปีนอย่างเดียวเลยเนี่ย
โอ้ยผาก็ปีนอย่างนั้นแหละ
เอาเหรอ
ปีนเล่น
จะปิกาจูออกเลยนะ
ไปร้านก๋วยเตี๋ยว
ไป เด็กๆจะไปร้านก๋วยเตี๋ยวกันแล้วนะครับ เดินไปด้วยกัน
นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยว
เขาเสือ
ไปดิไม่ไปกับผมเหรอ
ไปบ้านไหนโตไปร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ทองรุ่นมาม่าทองรุ่นมัน แค่ทอดนะแมน คาโตเราหาพันเราอะ โอ้เป็นแก๊งไปเลยนะครับดู นี่1 2 3คนเนี่ยพี่น้องกันหมดนะ ไอเดียนบอกถามผมพี่น้องกันบอกเขาเป็นพี่น้องกันบอก น่าจะใช่นะควานเลี้ยง พี่น้องกันทั้ง3คนนี้ กัน ให้ดูอ่ะ เอ๊ะนาโนไหม เอ๊ะพี่บัวเนี่ยเห็นช้าง ตัวผู้ไม่ได้มันนิ่งเลย อยากหาแต่เรื่องเขา เอ๊ะ พี่บัว จกเขา เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะดูกระจกกัน เอ๊ะ ดูพี่บัวของเรา พี่บัวแล้วก็จกช้างงาเลย ภูผาก็ไม่ใช่ผอมนะอ้วนนั่นน่ะ หลังนี่เต็มเลย3 ตัน เอาละเอาละเอาละ รุ่นเดียวกับอาชู่เหรอ เจ้าเคยเลี้ยง จะไปจกขาคนนะลูก รู้สึกจะ ไม่ค่อยนิ่งนะนี่ เห็นเพื่อนเยอะไม่ได้นะ นักเลงใส่เขาบ่ นี่นะถ้า ไอ้ขุนแสนล้านนี่ ตัว เต็มๆนี่ก็ไม่แพ้นะ ไม่แพ้พี่ๆเขาเนี่ย พี่ๆเขานี่หุ่นเต็มทุกตัวนะตัวนี้ สูงเหมือนกันนี่ก็สวยนะ เดินไปร้านก๋วยเตี๋ยวสักนิดนึง เอาเทียบไปเลย <laughs> เออ เออห้องแล้วห้องให้ยังลูก เออ เออ อ๋อวันนี้ไม่ได้ขายของนะครับ มาเล่นเฉยๆ ร้องตามภาษาเขาละ กิน โอ้อันนี้สวยมาก ภูผาจะต่ำๆกว่า ขุนเงิน เพราะว่าควานเขาหนักกว่ากันนะครับผม <laughs> เขาก็เลยเอาหัวลงมาไม่ใช่นะล้อเล่นนะฮะ เดี๋ยวซุ่มลูกเบิร์ด เฮ้ย เดี๋ยวเขาจะไปหา อะไรอีก ได้ครับเดี๋ยวใส่ถุงไว้ให้นะครับ3 ขุน ติดตามได้ที่ช่อง ขุนเงินแล้วก็ พายภูผา ภูผาเนี่ยอยู่บ้านทราช รู้สึกเราจะเจอกันเมื่อวานก่อน ไปดูช้างตัวเมียไปนั่งคุยกันอยู่ เฮ้ยดูอะไรน่ะ เฮ้ยช้างหรือลิงตัวนั้นอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ ลูกเบิร์ดลูกเบิร์ดใช่ไหมนั่น
พวกง่าสองทอนไหม เขาคือขายวะ
อย่างง่าสองทอน
เนี่ยมันโคกมันใหญ่ปลายมันหน่อย
มันเป็นอย่างง่าสองทอนมัน
หายากเนาะ
อ้าว
ง่า
คือว่าหายาก
มันมีได้คู่แบบ
ง่ายเป็นบัก ครับผู้ผาเอาไว้ผู้ผาดิ อ่ะ ใช่อ่ะใช่อ่ะใช่กับเป็นบ่ ใช่มงคลไหม เป็นบักบักสิ
แม่นครับ เป็นคนไม่เป็นที่ เป็นร้านเลยซึ่งเป็นยังเป็นร้าน
ตัวเบิร์ดติ
ลูกเบิร์ด
เขาคือขาย
ลูกเบิร์ด ฮะ เนี่ยพร